เหลือเฟิร์ส งามชมงาม โจมันเพิ่งให้ไม่เล่นเลยมาเคยเซฟอ่ะ ไม่โจ้
มาดูเส้นยังไงนะครับ
โอ้อาจารย์ มันแปลงพ่อออกนะ เดี๋ยวเอาใครเซาซับเป็นกุ้งมายังมีกระจุ่มอย่างนั้น
มาถึงก็โดนเหลืองนะครับตัวนี้แย่
ถ้าอู้แบบแน่นี่แล้ว
โอ้ฟังจากอะที่มาทวงกันได้นี่ ถ้าแข่งอะไรก็ว่าอยู่ใส่แต่วีเขาก็กล้าเล่น พี่ออฟยิงเร็วเกินอ่ะไม่เห็นไม่ทัน
จะเบ่งดิเบ่งขึ้นมาผมโดนเต็มก้นเลยอ่ะ
โอ้โหชัยวัฒน์ศรี
โอ้โหนี่เหลืองออกก็ซ้ำ
โย้ย-3นะโย้ย
ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายไหนนะฮะไม่ฝักใฝ่ฝ่ายไหน จะล็อกอยู่นะโอ้ย
สองสามสองครั้งสองครั้ง
เป็น
โอ้โห
ไม่มีเวทมนต์จะเสกอะไรให้ดีสักอย่าง แต่ขอแค่เธอยังอยู่ข้างๆคือสิ่งสำคัญ
เอาอ่ะ
จะทำให้รักเราเป็นตำนานจะทำให้รักเราเป็นดังฝัน ดินแดนที่โลกร้างว่างเปล่า จะสร้างด้วยกันแค่ขอเพียงยังมีเรา
มันต้องอันนั้นอ่ะ ต้องเอาแบบถ่ายพาโนรามา
เข้าประตูตัวเอง ตอบแทนให้เธอด้วยหัวใจดวงนี้ ไม่มีเวทมนต์จะเสกอะไรให้ดีสักอย่าง แต่ขอแค่เธอยังอยู่ข้างๆคือสิ่งสำคัญ
นี่อย่างเงี้ย
เหลือง5 บาท โดนก่ะ โดนด้วยครับโอ้โห สองครับ ไอโอครับไอโอสองเหลืองเนี่ย บอล เฮ้ยมัด ยิงดีอ่ะ
มันมีแต่มันเหลือแต่
จ่าดูไม่ทันครับ
ตักบอลแล้วก็จ่ายให้
แต่ขอแค่เธอยังอยู่ข้างๆคือสิ่งสำคัญ จะทำให้รักเราเป็นตำนานจะทำให้รั เราเป็นดังฝัน ดินแดนที่โลกร้างว่างเปล่า จะสร้างด้วยกัน
ได้อ่ะ
พรุ่งนี้ต้องดีกว่าเก่าจะทำให้รักเราเป็นตำนานจะทำให้รักเราเป็นดังฝัน
ไอ้หน้าไวก็ ต่อไป
ชีวิตที่โลกร้างว่างเปล่า
โยสองเดี๋ยวละ
จะยากสักเท่าไร
ที่
อืม
ไอ้ห้องนั่นนะ ห้องฟาโลห้องอย่างนั้นนะเออไม่ใช่ห้องฟาโลที่มันเป็น
มันเป็น เหมือนซุปเปอร์แมนเนี่ย
กำแพงที่มันทะลุออกมานะ เออ300แก่อย่างใด
แม่บอกสมาคมคนรักครอบครัว
ใครเป็น มันเป็น
สมาคม ฉันก็รู้ตัวว่าเธอไม่ค่อยจะมั่นใจแต่อย่าไปคิดว่าอะไรไม่ดี ตรงที่เรายืนมันยังไม่สวยสักเท่าไรจะพยายามให้ยิ่งใหญ่กว่านี้ ไม่มีเวทมนต์จะเสกอะไรให้ดีสักอย่าง แต่ขอแค่เธอยังอยู่ข้างๆคือสิ่งสำคัญ
มันออกมาก่อนนะ
จะทำให้รักเราเป็นตำนานจะทำให้รักเราเป็นดังฝัน
มันหงายเรียบร้อยแล้ว
ดินแดนที่โลกร้างว่างเปล่า จะสร้างด้วยกันแค่ขอเพียงยังมีเรา พร้อมที่จะทนจะเหนื่อยกว่านี้สักเท่าไรขอบคุณที่เธอนั้นเข้าใจด้วยดี พร้อมที่จะทำเพื่อคำว่ารักตลอดไปตอบแทนเธอด้วยหัวใจดวงนี้
เขามีอำนาจว่า
ไม่มีเวทมนต์จะเสกอะไรให้ดีสักอย่าง แต่ขอแค่เธอยังอยู่ ข้างๆสิ่งสำคัญ จะทำให้รักเราเป็นตำนานจะทำให้รักเราเป็นดังฝัน
เออได้เล่นบอล
ดินแดนที่โลกร้างว่างเปล่า
ได้ จัดไป
จะสร้างด้วยกันแค่ขอเพียงยังมีเรา
สุกเอา ว้าวเรียบร้อยครับ
ไม่มีเวทมนต์จะเสกอะไรให้ดีสักอย่าง แต่ขอแค่เธอยังอยู่ข้างๆคือสิ่งสำคัญ จะทำให้รักเราเป็นตำนานจะทำให้รักเราเป็นดังฝัน ดินแดนที่โลกร้างว่างเปล่าจะสร้างด้วยกันพรุ่งนี้ต้องดีกว่าเก่าจะทำให้รักเราเป็นตำนานจะทำให้รักเราเป็นดังฝัน ชีวิตที่โลกร้างว่างเปล่าจะสร้างด้วยกันจะยากสักเท่าไหร่ไม่เป็นไร แต่ขอแค่เรามีเรา
เอ๊ะเอลลี่